สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับเราก็มาพบกับรถที่โตไวอีกคันหนึ่งนะครับ ติด TFC 5 ไป ไม่ถึงเดือนนะครับและก็ วันนี้นะครับมาอัพเป็น NGV TFC 8 นะครับก็ถือว่า navara คันนี้เป็นรถที่โตไวนะครับ1เดือนจาก TFC 5 โตมาเป็น Tfc8 เลยนะครับ ถือว่ารถคันนี้โตไวนะครับ
ครับ
<laughs> ครับผมก็ เดี๋ยวเราจะไปรายงานผลกันนะครับว่าการที่อัพจาก TFC 5 ขึ้นมาเป็น 8 นั้น เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าวันนี้เราถือว่า ได้ ผู้ใช้ที่ ให้ความสำคัญและ มีความสนใจ ในระบบรถยนต์นะครับและก็ น้องท่านนี้ก็ทำงานอยู่ที่ Toyota Paragon นะครับที่ตลาดไทยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในแวดวงรถยนต์ด้วยกันนะครับ ไปได้เลยครับ
ครับ
ครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันนะครับว่าการใช้ระบบตั้งแต่ TFC 5 นะครับ มาสักระยะไม่ถึงเดือนนะครับและก็วันนี้มาสัมผัสแรกนะครับ ก็ถือว่าน้องเพิ่งได้ขับนะครับนี่คือวินาทีแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับว่า ด้วยเหตุใดนะครับ ในเมื่อขับ TFC 5 ถือว่าคุ้นเคยหรือเอาอยู่หรือว่าขับจนเชื่องแล้วนะครับ รถทุกคันนะครับก็ต้องกลับเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ไม่ว่าเราจะขับรถ คันใหม่คันใดก็ตามนะครับ จะเป็นเหมือนกันนะครับเราก็จะต้องสร้างความคุ้นเคยกับรถคันใหม่ที่เราได้ขับนะครับ จนถึงระยะ1วัน2วันหรืออาจจะ ครึ่งชั่วโมงได้เลยก็มีนะครับก็แล้วแต่เซนส์ของผู้ใช้แต่ละท่านที่แตกต่างกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปสวัสดีท่านเจ้าของรถก่อนนะครับ น้องจาก Toyota Paragon นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ ช่วงนี้รถขายดีไหมครับ
<laughs> ก็ดีครับ
ขายดีนะครับรีโวกำลังมาแรงนะครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับผมชื่อตุลครับชื่อเล่นชื่อจริงก็รังสิวุฒิศรีมณีครับ
ครับ ทำงานอยู่โตโยต้าพารากอนนะครับที่ตลาดไทยนะครับท่านใดอยากจะซื้อรถ Revo นะครับแฟนคลับของ Ngv development
ครับ
ก็กิ้งก้างมาหาคุณได้เลยนะครับคุณตูน
ครับผม
ครับขอเบอร์โทรได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับ
085ครับ
085นะครับ
930
930นะครับ
5247ครับ
5247
ครับผม
เอ้ถ้าลูกค้าเขาจะสนใจอยากจะไปลองขับก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
Toyota revo นะครับ
ครับผม
ครับ แล้วเขาจะขอไปลองรถคันนี้ก่อนติด revo ด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อได้เหมือนกันนะครับครับก็ถือว่า เป็นเรื่องดีนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับ คุณตูนใช้รถคันนี้ก็คง ผมเดานะครับคุณตูนก็คงซื้อรถคันนี้ก่อนที่จะไปทำงานโตโยต้านะครับ ถ้าเข้าโตโยต้าก่อนก็คงจะต้องซื้อโตโยต้าอย่างแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือไม่นะครับ
<laughs>
ถูกไหมครับ
ครับ
<laughs> หรือว่าชอบnavaraเป็นหลัก <laughs>
ก็ชอบอยู่ครับชอบมีเด่นคนละแบบ
เด่นคนละแบบนะครับ
ครับ
ครับ ก็ เป็นเรื่องราวที่ สัมผัสได้นะครับซึ่งแต่ละท่านนั้นก็อาจจะชอบรถโดย ภาพลักษณ์นะครับหรือว่าชอบโดยแบรนด์นะครับ ชอบโดย image ของมันหรือกระแสจากเพื่อนฝูง เชียร์กันนะครับก็ สุดแท้แต่ ใครจะเลือกรถนะครับ ที่แน่ๆนะครับมีรถหลายๆรุ่นนะครับที่ช่วงล่างนั้น ถ้าจะเน้น performance แล้วซื้อมา ก็ต้อง เปลี่ยนช่วงล่างใหม่หลายๆส่วนนะครับรถบางรุ่นนั้นซื้อมาปั๊บช่วงล่างก็ดีเลยนะครับ ก็ สำหรับคนที่รักในเรื่องราวของ High Performance นะครับฉะนั้นเมื่อขับเร็วแล้วรถต้องเอาอยู่นะครับเพราะว่าในรถของกลุ่ม SUV ก็ดีนะครับหรือกลุ่ม Pickup ก็ดีปัจจุบันนี้เป็นรถแบบยกสูงนะครับฉะนั้นแล้วถ้าช่วงล่างไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้การทรงตัวนั้น ค่อนข้าง จะ เหวี่ยงนะครับเหวี่ยงเพราะว่ารถสูงเมื่อยิ่งสูงก็จะยิ่งเหวี่ยงนะครับในขณะที่เราเข้าโค้งนะครับ ครับเป็นอย่างไรบ้างครับเรามาพูดคุยเข้าเรื่องกันนะครับ
ครับผม
ในเรื่องราวของการอัพนะครับจาก TFC 5 อัพมาเป็น 8 นั้น ให้ผลการขับเป็นอย่างไรนะครับถือว่า อาจจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับในระยะไม่ถึงเดือนนะครับในการ ใช้ระบบ TFC 5 นะครับวันนี้มาอัพเป็น 8 นะครับ ซึ่ง ถ้าวันนั้นเราอัพเป็น 8 เลยนะครับ เราก็จะไม่ได้รับรู้ว่า
ครับไม่
TFC 5 นั้นเป็นอย่างไรถูกไหมครับ
ถูกครับจะไม่ได้รู้จักเลยว่าระบบ
ครับ ครับ
TFC เริ่มมาเป็นยังไง
ครับ ครับ
ครับ
เป็นไงครับ 5 ที่ใช้มามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ก็อาจจะมีเรื่องการแตะคันเร่งนะครับการทำความรู้จักกับระบบ
ครับ ครับ
ครับว่า
วันแรกที่เท่าที่มาขับกันรู้สึกยังตะกุกตะกักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
รถจะ
ใช้เวลานานไหมครับ กว่าจะเข้าที่
<laughs> ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ
เป็นอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ รู้สึกคุ้นเคยกับมันแล้วแต่กลับมาอัพ
คน ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เนียนมากครับเนียน120
ไม่ใช่ครับ TFC 5 <laughs> มันเนียนสู้
อ๋อ
TFC 8 ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ แปดนี่คงที่ก็คือคงที่ครับ
ครับ
ขึ้นก็เนียน
นิ่งเลยนะครับ
ครับ นิ่งเลยครับ
ครับ ก็นี่ก็คือเรื่องราวของเทคโนโลยีนะครับ
อาทิตย์กว่า
เทคโนโลยีเมื่อสูงกว่า หรือเทคโนโลยีที่ถูกการพัฒนานะครับ จากอีกปีหนึ่งก้าวมาสู่อีกปีหนึ่งนั้นนะครับ ก็จะมีรายละเอียดมากมายพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะให้การขับนั้นให้ผลการ ขับแตกต่างกันนะครับ เพราะว่า
คงที่เลย <laughs> รอบ
ในระบบ ngv tfc นั้นนะครับ เราก็จะเปิดโอกาสให้กับ ทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นนะครับ ท่านจะเล่นรุ่นใดก็ได้นะครับ อาจจะมีข้อด้อยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เราขอยืนยันนะครับว่าถึงแม้จะเป็น TFC 4 หรือ TFC 5 นะครับ
เนียน
เราก็ยังกล้าท้าดวลกับ ระบบเชื้อเพลิงร่วมในระบบ DDF ในระดับ worldwide เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิตาลีก็ดี ฮอลแลนด์ก็ดีนะครับ เรากล้าท้าดวลนะครับว่า เราขอเอาแค่ TFC 4 นะครับ ไปท้าดวลกันเลยนะครับ เรากล้าบอกว่าเราเหนือกว่าในทุกข้อนะครับ ยังไม่ต้องเทียบถึง Tfc8 นะครับ จริงไม่จริงนะครับ ก็ เป็นเรื่องราวที่สัมผัสได้นะครับ Ngv development มีรถ หลายสิบคันนะครับ ทุกรุ่นนะครับ เรามีให้ท่าน ทดสอบนะครับ และก็ท่านใดถ้ามีความสงสัยมากไปกว่านั้น เราก็ยัง เปิดโอกาสให้ท่านยืมรถได้นะครับ ในการขับสัก1สัปดาห์นะครับ เพื่อที่จะล้างตาในทุกๆข้อนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับ ก็ต้อง